สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง DJSEVEN Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา เส้นทาง ท่าเรือตำมะลังนะผมอยู่จังหวัดสตูลนะครับเป็นเส้นทางไปท่าเรือ ตำมะลังนะครับ เอาไว้บางคนไป ไม่ถูกผมก็เลยพามาแนะนำนะครับว่าเส้นทางมันไปยังไงเส้นทางนี้ ลุยกันครับลุยกันครับ เส้นทางนี้ข้างสองข้างทางก็จะเป็น ประมาณ ห้ากิโลนะ สองข้างทางก็จะเป็นพวกต้น กงกลางหรือเปล่านะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อท่านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วผมจะนำเสนอคลิป ต่อไปให้เรื่อยๆนะครับสำหรับช่องของผม เพื่อนๆคนไหนที่ว่าขี่รถ มาด้วยตัวเองนะครับเวลาขับมาเส้นนี้ก็ ต้องดูป้ายดีตรงนี้โซนนี้ก็จะมีพวกลิง วัวอะไรนี่ก็ ก็พอสมควรนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ขับสบายนะครับเส้นนี้ขับสบาย แต่คลิปนี้ผมมาพามาดูเส้นทางแต่ว่ามันติดกับช่วงโควิดนะครับผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่า ท่าเรือเขาเปิดหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรถึงเขาจะปิดผมก็พามาดูเส้นทางให้ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์ กับใครหลายๆคน ยาวไปเลยนะครับยาวไปยาวไป ขับสบายๆครับเส้นนี้ รถไม่ค่อยเยอะ ใกล้ถึงแล้วนะครับสามแยก ท่าเรือ เลี้ยวขวาไปสะพานปลานะครับสะพานปลา สถานีตำรวจน้ำ ตรงไปใช่ไหม อะ นี่เหรอ
อืม
ฮะ
อืม
ไม่ใช่
ข้างหน้าโอ้ ข้างหน้า อืม
ฮะ
ข้างหน้าหรือเปล่า
สุด
ไม่ได้มานานจัง
นานแล้วไม่ได้มานะครับเส้นนี้ผมก็ไม่ค่อยชินนะก็เลยทำคลิปมาให้เพื่อนๆดู อาจจะมีหลงนิดๆหน่อยๆนะครับ ถึงแล้วนะครับท่าเรือ ท่าเทียบเรือ ตำมะลัง จังหวัดสตูลนะครับ
ไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวพาเข้าไป เวียนนะครับ สักหนึ่งรอบ นี่ครับ เวลาเพื่อนๆท่านไหนที่ จะเดินทางไปประเทศมาเลเซียเกาะลังกาวีนะครับเพื่อนทุกคนต้องขี่รถผ่านเส้นทางนี้นะครับ เท่านั้นนะครับถึงจะ ขึ้นเรือที่นี่นะครับ แล้วก็ต้อง มาจอดซื้อตั๋วท่าเรือตรงนี้นี่นะครับท่าเรือนะครับนี่คือท่าเรือตำลังนะครับตอนนี้ติดโควิดนะครับช่วงโควิดโรคระบาดก็ท่าเรือก็ต้องปิดนะครับ ปิดประเทศมาเลเขาก็ปิด เอาละครับ มาถึงตรงนี้ท่านก็สามารถไปซื้อตั๋วแล้วก็จอพาสปอร์ตที่นี่แล้วก็ลงไปรอข้างล่างด้านล่างนู้นจะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ ให้ท่าน โดยสารไปเกาะลังกาวีนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับ DJSEVEN Channel สวัสดีครับแล้วเจอคลิปต่อไปนะครับกับทีมงาน ดี เจ เซเว่น ครับ